ที่ บอยเอทีครับไล่ยิงเลยนะตรงนี้ โอ้แล้ว เค โอ จี ครับ โอ้คุมโพชั่นน่ากลัวอีกแล้วครับนายพันมาค้ำป้อมไว้ครับโอ้โหแต่วงอยู่กับเบอร์สองหมดเลยครับ โอ้โหเหลือเชื่อกระจายกันเล่นอย่างนั้นอยู่ในวงทุกคนโอ้โหไลเซน วาย เจ ล่วงไปครับเรียบร้อยเลยครับโดนยิงครับเจอท่านโอซาก้าเซิงเข้าไปฮะเต็มกะโหลกฮะ เค โอ จี ครับคุมตำแหน่งน่ากลัวมากฮะ แท็กออราวอยู่นอกวงนะต้องเข้าวงหรือเปล่าครับ รับไหวหรือเปล่าครับเอาทางนี้ เค โอ จี ยังไงครับพยายามดันใส่ครับดันใส่ วาย เอ็น เจ ฮะแล้วท่านโอซาก้าโดนยิงกดมาเอาท่านโอซาก้าโดนยิงหัวเหมือนกันนะเอาแล้วคอสโมแล้วท่านโอซาก้าแตกพ่ายเลยครับ สนุกแน่แบบนี้ ขอดูแท็กออราวเหลือสองคนอย่างเป็นทางการแล้วปุ๊บมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงเข้าไปแล้ว